สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพร้อมกับอากาศหนาวๆนะฮะวันนี้วันที่ 16 วันแห่งความหวังของหลายๆคน แต่หลายคนก็บอกผิดหวัง ช่างมันนะครับเดี๋ยววันที่ 30 ธันวาคม เรามีความหวังอีก ซื้อหนังสือแม่นาคเล่มหนึ่งครับ40 บาท คือราคา10 บาท เอาตัวเลขนั้น ไปหาความเป็นสิริมงคล ไปเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แล้วท่านจะรู้ว่า ไสยศาสตร์นี่ความลี้ลับนี่ มันพลิกชีวิตได้จริงๆนอกจากไสยศาสตร์ความลี้ลับเกี่ยวกับเลขต่างๆแล้วเนี่ย หลายคนมีอาชีพ ในเรื่องการทำมาค้าขาย ตัวช่วยผมจะเรียกอย่างติดปากเลยว่าของขลังค้าขาย ของขลังค้าขายคือตัวช่วยที่ถือว่า เป็นสิ่งที่ เบื้องบนประทานให้กับคนที่ทำมาหากินอย่างสุจริต หลายคนครับ อยากจะมีชีวิตอยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดี แต่ไม่รู้เส้นทางชีวิตของตัวเองว่าจะอยู่ตรงไหน บางคนเปิดร้านอาหารใหญ่โตครับ ทำเลดีพนักงานดีตัวเองมีฝีมือ แต่น่าเสียดายครับว่า ไม่สามารถที่จะดึงคนเข้าร้านได้เพราะอะไรเพราะคนมันไม่มีโอกาสได้ไปชิม ถ้ามีตัวช่วย อย่างกับวัตถุมงคลเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ ของบ้านมนตรา ผมบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดในเวลานี้ ปัจจุบันของขลังค้าขายหรือว่าประเภทวัตถุมงคลพวกสายมูเนี่ย ราคาหลักหมื่นไปดูบางคลิปเนี่ย โอ้โห ราคาเห็นแล้วตกใจนะ 50,000 50,000แต่ของท่านอาจารย์ต่อเนี่ย หลักพันนิดๆแล้วไม่ใช่ว่ามีเฉพาะประเภทเหล็กไหล ธาตุกายสิทธิ์อย่างเดียว เหล็กไหล ธาตุกายสิทธิ์เป็นเพียงส่วนเล็กๆที่ท่านอาจารย์ต่อเนี่ย ทำให้ลูกศิษย์ จริงๆแล้วมีมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ จะมีวัตถุมงคลของเหล็กไหลของบ้านมนตราอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวชาติเจ้าพระยาจะเอามาเสนอว่า แต่ละรายการเนี่ย มันดังจนกระทั่งต่างประเทศให้การยอมรับนะครับ จะเป็นอะไร คลิปนี้ยังไม่พูดเดี๋ยวไปพูดคลิปหน้า แน่นอนครับ ยังคงอยู่ที่บ้านมนตราสาขาแหลมฉบังนะฮะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าวันนี้ท่านอาจารย์กิ่งแล้วก็ท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตราเนี่ย จะมาปิดคลิปที่แหลมฉบัง ด้วยเรื่องราวอะไร แต่บอกซะก่อนว่า วัตถุมงคลที่ท่านอาจารย์ต่อ เป็นไฮไลท์นะครับ อยากให้น้องๆผู้หญิงเนี่ย มีบูชาเป็นอย่างยิ่ง เขาเรียกว่าขุนแผนผู้หญิง บางคนบอกเฮ้ยพี่ชาติพูดผิดหรือเปล่าว่าขุนแผนผู้หญิงขุนแผนมีของผู้ชาย ไม่ผิดฮะ ขุนแผนผู้หญิงมีครับมี ที่อื่นไม่มีแต่บ้านมนตรามี แล้วแฟนแม่นาคบูชาจนกระทั่ง หมดภายในไม่ถึง3 เดือน วัตถุมงคลรายเป็นพันรายการนะฮะทำไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูครับ ขุนแผนผู้หญิงเป็นยังไง อย่าลืมนะครับ วัตถุมงคล ที่ดีนะฮะราคาชาวบ้านบ้านๆอย่างผมชาติเจ้าพระยา ท่านผู้อ่านหนังสือแม่นาค แฟนคลิปของเจ้าพระยาชาแนล ต้องเอื้อมถึง วัตถุมงคลมาเป็นทำให้เราชีวิตเราดีขึ้น ไม่ใช่ชีวิตของเรานี้ อดอยากเพราะเช่าแพงเกินความเป็นจริงนะครับ ของดีเอื้อมถึงครับ ราคาบ้านๆแน่นอนมีอาจารย์คารวาส ชื่อว่าอาจารย์ต่อบ้านมนตราคนเดียวเท่านั้นครับที่รู้จักจิตใจของลูกศิษย์ว่า ต้องการบูชาวัตถุมงคลเพื่อพลิกชีวิตให้ดีขึ้นในยามที่เศรษฐกิจเป็นเช่นนี้ เราจะก้าวไปด้วยกันนะครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมและลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ต่อบ้านมนตรา พบกันใหม่คลิปหน้าและ ปิดท้ายด้วย การพบกันของท่านอาจารย์กิ่งและท่านอาจารย์ต่อ ที่ คุยกับท่านผู้ชมในวันที่ผมไปบันทึกคลิปบันทึกเทปวันนั้น โอเคครับขอบพระคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกราบสวัสดีครับ
ครับ ก็กลับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของทางบ้านมนตราเรานะครับ ก็อยากจะขอบคุณคุณนัทที่ได้นำผู้เช่าบูชานะครับ มาเล่าประสบการณ์ แชร์ให้กับ ท่านผู้ชม นะครับ ได้รับฟังว่า ไอ้สิ่งเสริมดีๆเนี่ยมันยังมีจริงนะ แล้วก็อยากจะฝากด้วยว่า สำหรับบ้านมนตราสาขาอื่นๆนะครับ เดี๋ยวทางวิทยาศาสตร์แม่นาคแล้วก็ทางบ้านมนตราเราก็ จะไป ให้ครบทุกสาขา นะครับเร็วๆนี้ แล้วก็สิ่งที่ถามกันมามากเนี่ยก็ในเรื่องไหนๆก็ ในเรื่องของผ้าขุนแผนนะครับ ที่ มีอยู่ชุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าขุนแผนผู้หญิง นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้า เราจะทราบกันดีว่าพระขุนแผนเนี่ยส่วนมากผู้ชายจะห้อย แต่ท่านอาจารย์เปียกเนี่ย ท่านไปพบ ธาตุกายสิทธิ์ที่เป็นแร่เถาอึงคึมอยู่สถานที่หนึ่งที่เป็นเขาเรียกอึงคึมใหญ่เนี่ย ซึ่งตรงนี้นะครับคุณนัทเขาก็จะบอกว่าเป็นก่อนเข้าถ้ำเนี่ยเขาจะมีในเขาเรียกว่าเถาวัลย์หลง
ค่ะ
ซึ่งตำนานของเถาวัลย์หลงเนี่ยเขาบอกว่า แม้กระทั่งนกเนี่ยถ้าในกรณีที่นกบินผ่านเนี่ยจะไม่สามารถที่จะกลับรังได้ หรือแม้กระทั่งพรานเองเนี่ยตำนานเขาบอกว่าแต่พวกพรานหรือคนหาของป่าจะกลัวมากถ้าเกิดข้ามเถาวัลย์หลงไปแล้วเนี่ย จะไม่สามารถที่จะ กลับ บ้านได้ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกท่านอาจารย์เปียกบอกว่าเถาวัลย์หลงอันเนี้ย ขึ้นอยู่บนก้อนแร่ ที่ท่านอาจารย์เปียก นำมาทำพระขุนแผน ซึ่งพระขุนแผนชุดนี้ที่อาจารย์เปียกทำเนี่ย ถ้าเราพลิกด้านหลังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของพระเป็นพระขุนแผนแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพญานาคเขี้ยว ซึ่ง ท่านอาจารย์เปียกบอกว่า พระชุดนี้เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายห้อยนะ ผู้หญิงห้อยก็ได้ จะช่วยในเรื่องของความรัก ในเรื่องของ ปัญหาของครอบครัวหรือแม้กระทั่งโชคลาภเนี่ย ดังนั้นทางบ้านมนตราเราก็เลยอยากที่ว่า ถ้าใครมีปัญหาพบประสบปัญหาตรงนี้ลองเอาพระขุนแผนชุดนี้ไป บูชาดูนะครับ แล้วถ้า มีประสบการณ์ยังไงก็ เราก็จะได้นำมา เล่าให้ฟังใน EP ต่อๆไป นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณนัทมากนะครับที่ ให้เกียรติแล้วก็ให้เวลาสละเวลา แล้วก็ให้กับทางบ้านมนตราแล้วก็ วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ต่อด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ